ครับ เดี๋ยววันนี้ช่องซาโซริจะพามาดู ขุดบ่อน้ำบาดาลนะครับ เป็นน้ำจืดนะครับ ขึ้นมาเป็นแบบน้ำพุเลยนะครับ
มีทางบ่อ
มี2บ่อนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ ขอโทษครับ <laughs> อันนี้ก็มีคนมา ดูนะครับ มาถ่ายรูปกัน เป็นฟองเหมือนโซดาเลยนะ แต่เป็นน้ำจืดนะครับ น้ำบาดาล ตรงนู้นไกลๆมีอีกนะครับ อันนี้ก็มีคนมาจอดดูกัน กำลังเป็นกระแสตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆกว่านี้ครับ อันนี้เป็นทางผ่านกลับบ้านจากที่ทำงานพี่นะครับ สวยมากครับ เหมือนคาราเมลเลยเนาะ ดูไกลๆเหมือน เป็นฟอง อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆทิวเขาพระอาทิตย์ กำลังตกดินครับ อันนี้เป็นช่วงซาโซริสัญจรนะครับ บังเอิญเห็นนะครับ ทางกลับบ้านจากที่ทำงานพี่ <laughs> อันนี้คนมาดูเต็มเลยนะครับ เขาพานมาดู มีเด็กน้อยกลับบ้าน ตรงนี้เป็นตำบลช่องด่านนะครับ อยู่ในเขต ห้วยกระเจาติดกับบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เรา พามาชมน้ำพุ โดยบังเอิญเนาะ กำลังเป็นกระแสตอนนี้ อันนี้มันออกมาเองนะครับ เหมือนโซดาเหมือนนมคาราเมลเหมือน แต่เป็นน้ำจืดนะครับ แสดงว่าน้ำใต้ดินเยอะมากเลย มองแล้วดูเป็นศิลปะมากนะครับ สวยมากเลย คนผ่านมาก็ชมกันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วง Sasori สัญจร ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ตอนนี้ก็มีน้ำจืดใช้เนาะ สบายเลย ชาวบ้าน มีน้ำใช้ทำการเกษตรกันนะครับ ช่วงเย็นๆพระอาทิตย์กำลังจะตก บ๊ายบายครับทุกคน